สวัสดีครับผมพบกับ SONGTEEN แอดมินรีวิวกลับมาแล้วนะครับ วันนี้แอดมินรีวิวมีรองเท้ากระแสมาอีกแล้วนะครับ คู่นี้ถึงขั้นไปต่อคิวซื้อมากันเลยนะครับผมถือว่าเป็นปรากฏการณ์แรกของไทยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับคู่นี้ที่มีการต่อคิวกันซื้อรองเท้าบาส แล้วซึ่งเป็นรองเท้าจีนซะด้วยครับผมเป็นคู่ไหนไปดูกันเลย นี่เลยครับผม Anta KAI 1 นี่ดูกันก่อนเลยครับผม detail ของ Anta KAI 1 นี้ผมถือว่าเขาทำมาค่อนข้างดีเอามากๆเลยนะครับผมสำหรับ detail และลูกเล่นสำหรับรองเท้าคู่นี้ ถือว่า ทำการบ้านมาได้ดีสำหรับการเปิดตัวรุ่นแรกของ Kyrie Irving กับแบรนด์ใหม่นะครับผมแบรนด์ Anta นั่นเอง มันก็มีความเป็น Kyrie แหละครับผมที่มีตัว อักษรเนี่ย อักษรโบราณที่เป็น ถือว่าเป็น signature เขาก็ว่าได้นะแบบเต็มรองเท้าไปหมดเลยนี่ครับผม detail ต่างๆที่เขาทำมาถือว่าสุดยอดรุ่นนี้ออกมาพร้อมกัน2สีนะครับผมก็เป็น Playoff Pack นะครับอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีนี้ก็เป็นสีขาวสี home ของ Maverick นั่นเองสีชุดนะครับผมอีกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวนี้มี detail อะไรน่าสนใจบ้างครับ upper กันก่อนเลยครับ upper ของ Kai 1 คู่นี้มีอะไรพิเศษบ้าง อย่างแรกครับผม มี strap พิเศษยังไงครับผมก็มันก็พิเศษกับคู่อื่นที่ รองเท้าบาสส่วนใหญ่ น้อยรุ่นที่จะมีนะครับผมสำหรับผมนะ และ strap ตัวนี้มันดีไหมบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ แต่พอผมเอาไปใช้จริงๆนะครับผม สิ่งที่ดีสำหรับผมคือมันติดแล้วมันค่อนข้างจะแน่น ไม่หลุดนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดี strap รัดหน้าเท้าไหม ถ้าคนใส่ตรงไซส์แล้วแบบมันเป๊ะมากๆเนี่ยมันก็รัดนะครับผมแต่ก็ข้อเสียของ strap คือมันมีข้อจำกัดคือมันรัดได้ ไม่ได้แบบโอ้โหอย่างนี้เพราะว่าตีนตุ๊กแกมันมีแค่นี้นะฮะ มันก็เลยไม่สามารถรัดแบบจนสุดอะไรขนาดนี้มันก็จะรัดได้ เท่า limit ของที่มันทำไว้ครับผมส่วน detail upper ส่วนต่างๆนะครับผมด้านหน้านี้ก็จะเป็น ผ้าถักนะครับผมผ้าถัก2ชั้น ข้างล่างก็จะเป็นพลาสติก mesh ข้างบนก็จะเป็นผ้าถักโชว์ลวดลายต่างๆนะครับผมก็มีเนี่ยข้างบนก็จะมี เป็นพลาสติก การกระชากอย่างที่บอกครับผม Kyrie เป็นคนชอบ crossover เขาก็เลยทำมารอบเท้าเลยรองเท้าบางรุ่นที่เราเห็นบางรุ่นก็จะมีแค่ประมาณส่วนนิ้วก้อยนะครับผมแต่ Kyrie Irving เป็นคนที่ movement การเล่นค่อนข้างจะเยอะ เขาเลยต้องทำให้มันแข็งแรงทั้งคู่นะครับผมก็เนี่ยมันก็จะขึ้นมาทั้งคู่นะครับผมก็จะเป็นส่วนหลังเนี่ยก็จะเป็นพลาสติก ถักซะส่วนใหญ่ถามว่า ระบายอากาศได้ดีไหมก็นี่ครับผมมันจะมีรูระบายอากาศออกตรงนี้ได้ ครับข้างหน้านี้ถักมาแน่นไม่ค่อยระบายอากาศได้ดีเท่าไหร่นะครับผมก็จะเป็นระบายอากาศได้ทางลิ้นรองเท้าเนี่ยที่ มันจะมีรูที่ลิ้นนะครับผมกับด้านข้าง การระบายอากาศนี้ผมว่าทำได้ ระดับหนึ่งแหละทำได้ดีระดับหนึ่งผมให้ระบายอากาศอยู่ที่8เต็ม10ละกันครับผมสำหรับ Upper Kyrie ตัวนี้ cushion ครับผม cushion ของ Kai 1 ตัวนี้เป็น Nitro Edge นะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้จักกันดี มันจะมี ความนุ่มและดีดเด้งกลับค่อนข้างไวเนี่ยผมกดให้ดู มันกดลงได้เยอะนะ แต่มันก็ดีดกลับได้ดีครับผมตรงคอนเซปต์ Kyrie Irving เวลาจังหวะเขา cross จังหวะออกตัวเขาต้องการความดีดเด้ง ใส่เข้าไปตอนแรกเนี่ยคุณรู้สึกได้เลยว่ามันจะค่อนข้างใส่สบาย ข้างหลังยกสูงขึ้นข้างหน้าจะค่อนข้างต่ำแต่ไม่ได้เตี้ยติดดินถ้าเปรียบเทียบกับ Shockwave ที่ Kyrie เคยใส่นะครับผมเคยใส่ Shockwave 5 มา Shockwave 5 ข้างหน้าจะเตี้ยกว่า แต่ตัวเนี้ยจะสูงกว่ามีความใส่สบายออกตัวได้ง่าย เกินคาดจากที่ผมคิดตอนแรกว่าจะเหมือน Shockwave แทบจะ 100% แต่ เขามีความแตกต่างตรงที่ว่าเขาให้ Nitro Edge ข้างหน้าเนี่ย สูงกว่า Shockwave ก็ล็อก ด้วยพลาสติกตัวเนี้ย ให้ในการเคลื่อนไหวเท้าไม่บิดมากนี่ครับผมบิดให้ดู มันจะบิดได้ไม่เยอะเห็นนะ ตรงกลาง จะบิดไม่เยอะนะครับผมนี่มี นี่ครับผมเอา trigger ตาม คอนเซปต์ Kyrie ว่ามันต้องยื่นๆออกมาเยอะๆนะครับผม ใช้ได้ดีครับผมนี่ครับผมลายพื้นจะขึ้นมาถึง ข้างบนนี้กันเลย shank plate ข้างในครับผมคาร์บอนไฟเบอร์ ที่กันเท้าบิดอยู่ข้างใน เนี่ย โอเคครับผมสำหรับ cushion ตัวนี้เอาไปเลย8เต็ม10มันไม่ได้แบบ นุ่มจนเกินไปและก็ไม่ได้ดีดเด้งจนแบบว้าวอะครับผมก็เลยให้8เต็ม10ไปก่อนสำหรับ cushion ตัวนี้นะครับ traction ครับผม traction Kai 1 ตัวนี้มีอะไรพิเศษไหมไม่มีครับผมก็ไม่ได้แตกต่างกับ Shockwave 5 สักเท่าไหร่เลย นี่เป็นลาย ก็ถือว่าเป็นไม่ได้มีลายอะไรเยอะแยะนะครับผมเป็น pattern เดียวกันทั้งเท้าเลยลายรองเท้า ถามว่า ยึดเกาะได้ดีไหม ผมให้ 9 นะ การยึดเกาะของเขาสำหรับพื้น indoor ที่สะอาด ที่สะอาดอ่ะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนพื้น indoor ที่สะอาดนะครับ ผมเอาไปลองเล่นครั้งแรกแล้วดันไปเจอวันที่ พื้น indoor ไม่สะอาดฝุ่นเยอะมีความลื่น KAI 1ไม่รอดครับ ผมต้องบอกอย่างนี้แบบตามตรงเลยว่า KAI 1เอาไม่รอด พื้นที่มีฝุ่นเยอะๆเนี่ย KAI 1จับไม่อยู่ครับผมพื้นมันจะค่อนข้างแบบแบนเรียบไปหมดทั้งเท้านะสำหรับ KAI 1ตัวนี้มันจะแบบไม่ได้มีเว้าเข้าเว้าออกนูนออกอะไรเงี้ยมันจะเรียบเท่ากันหมดเลยทั้งเท้า มันข้อดีของมันคือถ้าพื้นสะอาดสะอาดเนี่ยมันจะเกาะทั้งเท้าแล้วเวลาเราขยับเงี้ยมันจะขยับได้ดีสไลด์มันจะแบบปึ๊บแล้วติด มันจะไม่ได้แบบสไลด์ปึ๊บเราสไลด์ออกไปอีกมันสไลด์แล้วติดเลยนะครับผมก็ ทำมาได้ดีสำหรับ พื้นที่สะอาดนะ เล่นปูนได้ไหม มันก็เล่นได้นะปูน แต่ผมไม่ได้เคยไปลองเล่นกับปูนนะฮะคู่นี้ แต่อย่างที่บอกครับผมปูนขัดนี่ถ้าฝุ่นเยอะๆก็ไม่น่ารอดเหมือนกันขนาด indoor นะครับผม ฝุ่นเยอะก็ไม่รอด แล้วทนกับปูนหยาบไหม ก็ลึกนะครับ มันจะพังยากตรงที่ว่าลายมันจะถี่ การที่เวลามันเสียดสีพื้นบ่อยๆ การพังมันก็จะช้านิดนึงแต่พังแน่นอนครับผม ไม่น่ารอด สำหรับโดยรวม Anta KAI 1ตัวนี้นะครับ มุมมองของผมนะ ที่ผมใส่ลองทดลองเล่นจริงๆเนี่ยประมาณ 1 อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งผมก็เล่น 3 วัน สอนอีก 2 วัน ก็เกือบจะ 5 วันนะ ใส่สอนก็คือใส่สอนเด็กไม่ใช่เดินเฉยๆนะครับ ก็คือมีmovement ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย จาก ผมให้คะแนนนะ คู่นี้ผมให้ 8 เต็ม 10 ครับผม ไม่ใช่รองเท้าที่พรีเมียมแบบ 100%ก็อย่างที่ทุกคนรู้ราคามันนะครับผมก็ ราคามันถือว่าเป็นราคากลางๆนะ ถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์สูงๆ และเป็นตัว signature เนี่ย ถือว่ากลางมากเลยนะ มันแพงกว่าพวก Tatum อะไรนิดหน่อยเองไม่ได้โอเวอร์วัง แล้วก็ถูกกับเลบรอนที่แบบ วัสดุค่อนข้างจะพรีเมียมครับผม ก็มันก็อยู่ประมาณระดับกลางครับ กับวัสดุเราต้องลุ้นกันว่า KAI 1เนี่ยจะมีตัว Pro หรือเปล่า เพราะอย่างที่บอกครับผม แบรนด์จีนทั้งหลายเนี่ยชอบทำรองเท้าแบบ มีตัวรองและตัว Pro นะ เหมือน Shockwave 5 ตัวที่ Kyrie ใส่ตอนแรกผมตอนแรกเขาก็ใส่ตัวธรรมดานะ แล้วเขาก็มีตัว Pro เรากำลังคิดว่าตัวเนี้ยเขาออกมาเนี่ยลองตลาดหรือเปล่า อันนี้ในมุมมองของผมเองนะว่าเขาลองตลาดหรือเปล่าว่าแบบคนจะสนใจแค่ไหนแล้ว เดี๋ยวเขาทำตัวโปรที่แบบ ราคามัน up ขึ้นมาแล้วอาจจะดีขึ้นกว่านี้ก็เป็นได้นะครับผมเราก็ต้องมาลุ้นกันสำหรับ KAI 1 ตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการสรรหารองเท้าดีๆ หรือออกไปทำกิจกรรมต่างๆ กับน้องๆ พี่ๆ นักบาสที่สนามต่างๆนะครับผมไม่ต้องกลัวครับผมเราจะกลับมาแน่การที่ไปรีวิวสนามต่างๆนะครับผมเพื่อนๆเตรียมตัวกันไว้ให้ดีเลยครับผมแล้วพบกับSONGTEEN